สำหรับลูกค้าที่มีปัญหารองช้ำนะคะ ตรงเท้าเส้น เราคลึงเลยค่ะ คลึง สัก3-4 3รอบนะคะ 1ดันเลยนะคะ 2 3ทีนี้งอขา แล้วก็มาลูบคลายจุดที่เป็นรองช้ำนะคะ 3-4 รอบค่ะ คลายจุดที่บริเวณที่เป็นรองช้ำนะคะ เราสามารถใช้น้ำมันสมุนไพรนะคะ เป็นตัวช่วยได้ ลูบบบริเวณที่เป็นรองช้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลึงค่ะ คลึงบริเวณที่เป็นรองช้ำนะคะ แล้วก็ไล่เส้นเลยค่ะ จะทำให้รู้สึกอาการดีขึ้นนะคะ สัก 3-4 นาทีนะคะ กดจุดลงไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลานวดที่ร้านนะคะ เราสามารถ ใช้น้ำมัน บุษกรตัวนี้นะคะ สมุนไพรที่เข้มข้นนะคะ เป็นตัวช่วยได้นะคะ ทาบริเวณที่เราเป็น รองช้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าอาการดีขึ้นค่ะ